สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อที่จะสร้างบ้านสวนไว้พักผ่อน ในวันนี้ผมมีที่ดินแปลงหนึ่งมาแนะนำ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ถนนเลียบคลองประปามหาสวัสดิ์ ตำบลบางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี จากถนนกาญจนาภิเษกให้เลี้ยวเข้าสู่ซอยกันตนา หรือถนนบางใหญ่บางคุลัดไปประมาณ สี่ กิโลเมตร เมื่อข้ามคลองประปาแล้วให้เลี้ยวซ้ายไปประมาณ ห้าสิบ เมตร จะเจอซอยให้เลี้ยวขวา เข้าอีกประมาณ สี่ร้อย เมตร ที่ดินจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ มีป้ายติดอยู่หน้าที่ดิน ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งไร่ ยี่สิบสอง ตารางวา หรือ สี่ร้อยยี่สิบสอง ตารางวา รูปแปลงสวยทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง ห้าสิบสี่ เมตร ลึก สามสิบเอ็ด เมตร ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้ถม มีร่องน้ำภายในพื้นที่ไว้ใช้ทำการเกษตร เหมาะแก่การสร้างบ้านสวนนะครับ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตก ติดถนนลูกรังสาธารณะกว้าง หก เมตร ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย หรือจะทำเป็นบ้านสวน ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบสาม บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสน บาท ค่าโอนและค่าภาษีนักกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกสี่ห้า สี่หกห้าสอง หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage นายปอขายที่ดิน ส่วนรายละเอียดต่างๆและพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านใดที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ